สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ กรรชัยเผยบทสนทนากับเบิร์ดชมว่าเป็นคนดีมากๆ ไม่หาผลประโยชน์กับแตงโมเลย เป็นอีกหนึ่งคนที่เสียใจที่สุดกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์สำหรับเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโม ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องเจ้าตัวก็ออกมาตามหาแฟนสาว พอทราบข่าวว่าเสียชีวิตก็เสียใจมาก ด้านเพื่อนของแตงโมอย่างนางร้ายโมอามินาก็เคยบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องสภาพจิตใจของเบิร์ดยังไม่พร้อม เพราะว่าเขารักแตงโมมาก และขอความเป็นส่วนตัวให้กับเบิร์ดด้วย อีกทั้งเบิร์ดไม่ไปออกรายการอะไร แต่มีความเคลื่อนไหวคือการโพสต์ภาพของแตงโมลงใน ไอ จี ส่วนตัว ด้วยความคิดถึงแฟนสาว ท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่อง thairath ทีวี พิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ก็ได้พูดถึงเรื่องของแตงโม รวมถึงเบิร์ดว่าพูดแบบโคตรจริงเลยนะ มันเหมือนสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันมีเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้น บางคนหาแสงจากเรื่องของแตงโม บางคนหาเงินจากเรื่องของแตงโม บางคนหาความโด่งดังจากเรื่องของแตงโม กระทั่งสื่อเองก็หาเรตติ้งจากเรื่องของแตงโมเหมือนกัน เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ ทุกคนหาผลประโยชน์จากเรื่องของแตงโม คนเดียวที่ไม่เคยหาผลประโยชน์จากเรื่องของแตงโมเลยก็คือเบิร์ดแฟนของแตงโม เพราะพี่ได้คุยกับเขาแบบลึกเลย เขาไม่เอาเลย พี่เคยคุยกับเขา เขาไม่ยอมมาออกรายการ แล้วเขาก็เป็นคนที่โคตรจะดี พี่บอกเลย พี่ทำงานก็ยอมรับ ถามว่าทำไมต้องทำเรื่องของแตงโม ผมก็บอกเลยว่าคนดูมีเรตติ้ง ทุกช่องก็ต้องเล่น มันเป็นคดีใหญ่ที่ Impact ทุกคนต้องตามหาคนรอบข้างของแตงโมเองก็ต้องถามตัวเองดูว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ สุดท้ายคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือแตงโม พี่ก็คิดว่าจะคืนอะไรให้กับเขาดี ยังไงพี่ก็จะคืนให้กับเขา แต่พี่ยังนึกไม่ออกว่าจะคืนอะไร พี่รู้สึกไม่ดีมากๆ ถ้าเรายังทำแบบนี้อยู่ แล้วคนที่ไม่เคยคิดเรื่องของผลประโยชน์เลย เท่าที่รู้ก็คือเบิร์ดนี่แหละ หรืออาจจะมีบางท่านที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ขออภัยด้วยหลังจากนั้นในช่วงเกือบท้ายรายการหนุ่มกรรชัยก็ได้เล่าถึงบทสนทนากับเบิร์ดแฟนของแตงโมไว้ว่า เขาบอกพี่ว่าเขาขอเป็นคนธรรมดาแบบของเขานี่แหละ เพราะตอนที่เขาคบกับแตงโม เขาก็เป็นคนธรรมดาและให้เกียรติแตงโมตลอดเวลา อย่างเวลาที่แตงโมจะไปเที่ยว พี่ก็ถามว่าเบิร์ดรู้มาก่อนไหมว่าแตงโมจะไปในเรือในวันนั้น เบิร์ดบอกว่ารู้ เพราะแตงโมบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขึ้นเรือนะ จะไปกับเพื่อนเบิร์ดก็ไม่ถามต่อ ถามว่าเพราะอะไรทำไมเบิร์ดถึงไม่ถามต่อ ไม่สงสัยอะไรหรอ เขาบอกว่าไม่เลยพี่ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แตงโมไม่เคยได้รับอิสระทางด้านความรักจากใครเลย เหมือนคบกับใครก็ไม่มีความเป็นอิสระ หรือถูกตีกรอบอยู่ เขาก็เลยรู้สึกว่าแตงโมควรจะมีสิทธิ์เป็นอิสระในการไปไหนมาไหน ไม่ได้หมายความว่าเรารักกันแล้วคุณจะต้องมายึดติดกับผม ไม่ให้ไป แต่เบิร์ดอยากให้แตงโมได้ไปเที่ยว ไปอยู่กับเพื่อน แต่ก็รักนะ นี่คือเบิร์ด พูดแล้วขนลุกเลย พี่ได้ยินกับหู เขาพูดแบบนี้จริงๆ หนุ่มกรรชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thairath ทีวี รายการข่าวใส่ไข่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ